น้ำน้ายิ้มสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาส่งงานของลูกค้าท่าที่สองลานกางเต็นท์กันนะคะ ได้แปลเปลี่ยนจากลูกค้ามาเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วนะคะ เมื่อคืนน้ำขึ้นสูงมากนะคะ ขึ้นมาท่วมบริเวณนี้เลย แล้วก็ที่เห็นแผกมันสีแดงๆนั่นคือน้ำท่วมขึ้นมานะคะ แต่ก็ <laughs> น้ำแรงแต่ก็มีตัวนะคะ ได้ไปเยอะอยู่ นี่ไง ทีมงานของช่างแม็กนะคะ เนี่ยนะคะ เห็นว่าเมื่อวานมีปลาหลุด เอามีซักเกอร์ด้วย <laughs> นี่ตะโกกไซส์สวยๆนะคะ เยอะอยู่ค่ะ เออมีแต่ปลาใหญ่กินเนาะ
ครับมีแต่ตะโก
ไม่ค่อยเจอกระมัง โอเค
กำลังเจออยู่นะ
มาแล้วนะคะ
น่าจะหลุด
ไหม
น่าจะหลุดไปแล้วล่ะ
ฮะ
น่าจะลอดช่องไปแล้ว
มีมีแต่มีมีเห็นมีอยู่ตัวหนึ่ง มาแล้ว ตั้งเขามาแล้ว
ใกล้มา
ได้ได้เวลาของเขานะ พอตกเย็นแล้วมามืดเลย ปลาทำท่ามกลางพายุฝนนะ ต้องมี <laughs> แผนกกลางร่มด้วยหนึ่งคน ทำกันสดๆเลย หน้าท่า